เจ้าเมื่อยหยังพ่อใหญ่ เจ้าเฮ็ดหยังเจ้าคือเมื่อย เออ นั่นล่ะ ข้อยก็อยากถามพี่น้องเฮาชาวประมงประเมิงหาปลา อู้ จนได้หามเนาะเจ้าเนาะ
บ่ได้หาม ได้ค้อน
เอาได้ค้อน ได้ค้อน อันนี้แม่นนะ ได้ค้อนนี่ โอ้ ธรรมดาเลยเด้อ สิหาบก็บ่หามเนาะ กะต่าก็เอาไปสองอันเนาะ ได้ค้อนตัวนี่ เพิ่นได้ปลาหยังพี่น้อง ไปเบิ่งไปลุ้นไป พ่อใหญ่โลนเราได้ปลาหยังมา ไปเบิ่งไปเบิ่งครับผม ได้ปลาหยังดี หนักเติบได้นี่พี่น้อง ตุ้ยตัวใหญ่เนาะ ตัว ตุ้ย เปิ้น เปิ้นพี่น้อง ปลานางตูว่าซั่นพี่น้องเอ้ย นางตูใหญ่ได้นี่ เดี๋ยวให้เพิ่นเอาออกจากกะต่าก่อนพี่น้อง เอาออกกะต่ามาโซ่เนาะ โอ้โถ โถ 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 โอ้ย
แม่มันบานนี่
พูดนะ
ไผสิบานคือข่อย
โอ้ย
ลงข้าวเดียวเท่านั้นได้
ตัวใหญ่แล้วเว้ย
ตัวนี้ตัวแถมมันนี่
แถมอีก
ของแถม
ขึ้นนะพี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่โลนมานขนาดเลย เอา มันมานตัวผู้มานเนาะ โอ้
แล้วนี่ไผสิหากินมานคือข่อยเนาะ
แม่นนะดิ
เฮ้ย นี่คือเรื่องจริงเนาะ
อันนะ